นี่ มาถึงแล้วนะคะ ร้านครัวท้ายซอยสิบเก้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องวันศุกร์หรือยังค่ะ พาทุกคนมากินร้านอร่อยอีกแล้ว เรานะคะแอบเล็งร้านนี้มาพักหนึ่งค่ะ ได้เวลาวันหยุดของเราเราก็จะมากินนี่เลยค่ะ ร้านครัวท้ายซอยสิบเก้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน่ากินขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไปดูในร้านกันเลยค่ะ นี่คุณชาย โอ้โห
อืมเขาเลยถอดรองเท้าด้วย
ถอดรองเท้า โอ้ยหวัดดีน้องหมี นี่ร้านนี้เขาทำน่ารักนะ เราน่าจะมาเป็นลูกค้าคนแรกของเขาเลย นี่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ อืม นี่ทุกคนค่ะ เขามีเมนูราคาประหยัดมากคุณชาย เมื่อกี้คุณชายสั่งไปแล้วใช่ไหมตัวขึ้นชื่อขอ่งเขาเลย
อืม ใช
นี่เดี๋ยวให้ดู
เมนู
นี่เมนูนะคะนี่อันนี้เป็นเมนูนะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอได้เลยนะ เมนูแนะนำขายดีก็จะมีนี่ ข้าวปูกระเทียมไข่ชุบนะคะ อันนี้เรายกให้คุณชายนะ เดี๋ยวเราสั่งเป็นตัวอื่นตัวรองๆนะ เราสั่งเป็นคะน้าหมูตุ๋นไปนะคะ อืม แล้วก็มีต้มจืดด้วย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าน่ากินขนาดไหน ราคาน่ารักคนดูดิ ราคาหกสิบหกสิบหกสิบห้าสิบโอ้โหถูกมาก นี่ดูสิ ถูกมาก ไม่เกินร้อยอ่ะ นี่ทุกคนค่ะ อันนี้บรรยากาศในร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ
อืม
ครัวท้ายซอยสิบเก้านี่ แล้วก็อันนี้เรามาเป็นเหมาร้านอีกแล้วเราชอบมาเหมาร้าน
อืมเหมาลานอีกแล้ว <laughs>
<laughs> นี่แล้วก็ตรงนี้นี่นี่นี่ความเก๋นี่ เขามีเป็นแบบม่านเป็นอะไร สวยๆและที่จอดรถเยอะมากทุกคนแหมอันนั้นเราจอดรถตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนั้นลานจอดรถ ตรงนั้นก็ลานจอดรถคือแบบลานจอดรถเยอะมาก มาเลย มาส่งแล้วไวมาก
โอ
อุ้ยน่ากินนะอีฉา
้ เป็นไก่ผัดผงกะหรี่เหรอ
อีฉา เป็นปูผัดผงกะหรี
อืม อ๋อปูผัดผ่งกะหรี่
ใช่
อ่า
แล้วก็เป็นไก่ทอด
ทอดโอ้โห่
แล้วของเขาก็เป็นนี น่ากินไหมคุณชาย น่ากินไหมคุณชายใช้ได้นะ
น่ากินน่ากินเดี๋ยวรออีกอย่างเดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่ง
ต้มจืด ต้มจืด มาน่ากินมาก
อื ม
ถูกใจไหมคุณชาย
ถูกใจมากครับ
โอ้ย มีแรงไปเที่ยวต่อแล้วนะ
อืม
โอ้นี่สามอย่างของเรามาแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเรามาอิจฉาคุณชายอ่ะ
อะไรล่ะครับ
อิจฉาคุณชายไก่ทอดไก่ทอด
ไก่ทอดเหรอครับไก่ทอดเหรอครับ
อืม
อืม
อืมเป็นไงคุณชาย
อืมอืมกรอบมากเลย
อืม นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ดู เธอ นี่คือหกสิบบาทเธอมันเยอะมาก โอ้โหแบบเต็มเต็มอ่ะอันนี้นี่เห็นไหมนี่
ให้ให้เยอะเหมือนทำกินในบ้าน
โอ้โหเยอะมากอ่ะคุณชายอาจารย์มาแล้ว
อะไร
นี่เอาหมูเอาหมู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 
อืม
อืมอืมไป นี่ทุกคนมาแล้ว เขาอันนี้เป็นคะน้าหมูตุ๋นนะคะ ดูความหมูตุ๋น นี่หมูตุ๋นชิ้นใหญ่ๆ อืม นุ่มมาก อืม ทุกคน พอดีมาก ไม่ต้องสั่งว่าเผ็ดเกินนะ สั่งพอดีพอดีแบบเนี้ยเดี๋ยวพ่อค้าจัดให้ แบบนี้เลยอืม อืม หมูตุ๋นละลายในปากเธออร่อยมาก นี่เดี๋ยวเรามาชิมต้มจืดกันด้วยนะคะ อืม มาแบบกำลังดี ไม่เค็ม อร่อย เลิศคุณชายว่าไงนะคุณชายจะบอกอะไรทุกคน
คือเมนูปูเทียมไอ้ผัดผงกะหรี่เนี่ยอร่อยนะมันเผ็ดกำลังพอดีปกติจะเห็นนะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเผ็ดนะแต่อันเนี้ยเผ็ดกำลังดีเลยแล้วก็ไอ้ผงกะหรี่เขาหอมดีครับแล้วกินกับไก่ทอดเข้ากันมากเลยนะเออสมเป็นเมนู signature ของที่ร้านนะปูเทียมกับไก่ทอดเข้ากันดี
เขามีลูกโดดใส่มาด้วยนะบ้านเนี้ยเออดูดีๆนะจ๊ะ <laughs> ใครกินลูกโดดไม่ได้นะระวังนะคะเดี๋ยวคุณจะได้ซีกกลับบ้านนะ ทุกคนมันอร่อยมากต้องกลับมาอีก ระหว่างทางอยากจะโชว์สักหนึ่งคำอุ้ยดูดิดูดิดูดิ
อืม
อื
กลิ่นเครื่องเทศเขา
มนี่ทุกคนค่ะผลประกอบการของเราสองคนนะคะ อร่อยมากถูกใจไหมคุณชาย
อร่อยจริงๆครับ
ถูกใจไหมคุณชาย
ถูกใจครับ
อืม นี่นะคะโหง่วนมากเลยขายดีมาก ก็หาตอนนี้นะคะพ่อค้ากำลังขายดี ง่วนมาก เดี๋ยวน่าจะไม่ได้สัมภาษณ์แต่ว่านี่อะดูเอาทุกคน ความง่วนความขายดีนั่นหมายความว่าอร่อย แล้วราคาคือ คุณสามารถคำนวณได้เลยนะว่าเฮ้ยวันนี้เรามี budget เรามีงบเท่านี้นะเรา จะมาพักผ่อนเราจะมาทานข้าวกับที่บ้านไม่เกินงบแน่นอนนะคะ อร่อยด้วยใช่ไหมคุณชาย
ใช่ใช่
อิ่มไหม
อิ่มอิ่มมีที่จอดรถด้วยนะ
โอ้ที่จอดรถดีมากนะคะนี่ร้านนี้นะคะ ครัวท้ายซอย สิบเก้า ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เลยค่ะ รีวิวนะคะ ครัวท้ายซอย สิบเก้า ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด save นะคะ เพื่อที่จะเป็นร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งที่คุณต้องมาเลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ